We listen and we don't judge.
We listen and we don't judge เป่ายิงฉุบใครแพ้เริ่มก่อน ยูโรแพ้ยูโรเริ่มก่อน
โอเคยูโรชอบจิกของกินเจเจไป
ก็ปกติปะ
ไม่ก็แบบเวลาหิวๆก็จะชอบขโมยโดยที่ไม่ขอ
อ๋อใช่ ประเด็นคืออะไรรู้ปะคือบางอันมันเป็นแบบงานลูกค้าแล้วสั่งไว้ในตู้เย็น แล้วยูโรแบบเหมือนอ่ะไม่ทีก็หายไปแล้วอะ
ไม่ก็ไม่เห็นมีสติกเกอร์บอกเลยว่าแบบห้ามกิน
โอเค แต่อันนี้คือจริงๆนะห้ามพูดปะไม่ได้จัดแต่ว่าแบบก็กินได้แต่แค่บางอันมันเป็นงาน โอเคไม่จัดอ่ะโอเคต่อไปเจเจนะ
โอเค
เจเจก็ชอบเอาเสื้อยูโรมาใส่เหมือนกันเสื้อยืดอะไรเงี้ยเต็มห้องเลยแบบว่าไม่รู้ของยูโรหรือของเฮียปอนอะไรเงี้ยแต่แบบ
เอาเหรอ น่าของเฮียปอน
ของเฮียโอเค โอเคต่อไป
โอเค เอาไปยูโรเมื่อกี้เปิดไปเห็นบลูเบอร์รี่กล่องอ่ะก็เลยจำได้ว่าแบบมาม่าเคยบอกว่าอันเนี้ยของยีเจห้ามเอาไปกินนะยูโรก็เลยหยิบออกมาใช่ไหมแล้วอยู่ดีก็ทำตกแล้วยูโรเก็บเข้าไปใหม่
อืม ฮะ
เออ
ไอกล่องที่ในตู้เย็นอะนะ
เออก็คือแบบเก็บเข้าไปใหม่มันตกพื้นแล้วก็เลยเก็บเข้าไปใหม่แล้วก็ไปล้าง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 อ่ะ ไม่รู้ว่าเจกินมายัง
กินแล้วกินไปหมดแล้วไปหนึ่งกล่องจริงๆอะฟังคิดมาตลอดเลยว่ายูโรไม่น่าโตเพราะตอนเด็กยูโรน่ารักมากแต่ยูโรโตมาแล้วยูโรไม่น่ารักแล้ว
ชอบขโมยของเจเจใช้
ขโมยขโมยอะไรต้องแบบ specific
ชอบขโมยเสื้อผ้าเจเจใช้ hoodie อะไรเงี้ยเจชอบแบบทิ้งไว้ที่คอนโดเดี๋ยวก็เลยชอบเอามาใช้
เออจริงอันเนี้ยคือฟังแบบเฉยๆเพราะว่าอีปอนทำเป็นประจำแต่ทุกคนหมายถึงว่าแล้วก็มันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วแล้วก็คนมีน้ำใจก็ไม่อะไรจริงๆอะฟังอะชอบคิดคือตอนเนี้ยเอาจริงก็ยังหาคำตอบไม่ได้แต่ฟังอะกังวลมากเลยว่ายูโรจะแปลกไหมอะ
ครับ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้รู้สึกว่าแบบหมายถึงว่ายูโรเป็นน้องคนเล็กแล้วอยู่บ้านยูโรก็จะเป็นแนวแบบคนโอ๋แบบเจ้าจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่าแบบพอยูโรอยู่ในชีวิตจริงโลกแห่งความเป็นจริงแล้วยูโรเป็นยังไงวะยูโรมีเพื่อนปะ
มี มีดิเพื่อนเต็มเลย
เพื่อนยูโรช่วยคอมเมนต์หน่อย ยูโรมีเพื่อนใช่ไหมยูโรแบบไม่แปลกใช่ไหมยูโรแบบอยู่รอดในสังคมใช่ปะยูโรแบบโอเคใช่ไหม
โอเค
ไม่มีแบบโซเชียลแบบ depression อันสุดท้ายแล้วก็ได้
ไม่มี สุดท้ายแล้วนะอ๋อมีครั้งหนึ่งเพื่อนยูโรถามว่าแบบเจเจอายุเท่าไหร่ยูโรก็ไม่รู้ก็เลย search Google เอา
ฟังเคยได้ยินยูโรคุยโทรศัพท์กับสาว ตอนที่เจเจยังอยู่คอนโดเก่า
อ๋อ
เคยได้ยินใช่ไหมพูดมาสิ
ไม่รู้
ต้องใช่แน่ ท้ายอะคือไม่ได้จะจัดนะยูโรแต่ว่า
ไม่มี
เอาเซรั่มไปใช้ไหมสูตรสิวเอาไปถ่ายรีวิวให้หน่อยดิอันนี้สูตรสิวนี่ทำมาเฉพาะเลยคนที่มีปัญหา
ยังไม่ได้เป็นสิวนี่
นี่ไงมีสิวเป็น
เอาไปใช้
รีวิวให้ด้วย
โอเค
TikTok วะ
ไม่เล่น
ปักตะกร้าให้หน่อย
ไม่เล่นฮะ